นี่เนาะนี่นี่ทั้งเบิดที่เราสิเฮ็ดดัดแปลงตัวนี้สิเฮ็ดเลือดกล้าม ส่วนที่เหลือ ตัวนี้เราสิก้อย เพื่อกินกับข้าวนี่สิเฮ็ดเป็นกับแกล้ม เนาะ ไปเดี๋ยวเราสิมาผสมเลือดให้เบิ่งบาด เดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดจานน้อยนี้ก่อนเนาะ
จะใครบ่ลูก
เดี๋ยวสิมาลองเบิ่ง เฮ็ดจานน้อยก่อนเนาะนี่
จะกินยาหรอบ่
วิธีปรุง วิธีปรุงเลือดนี่เลือดตัวนี้นี่หนึ่งนี่
กินยาหรอบ่
แล้วก็เอาน้ำใส่สอง
กินยาหรอบ่ลูก
นี่น้ำใส่สอง
อิหยังลูก
แต่พี่กินกันแน่
จะว่าหยัง
ก็เทเลย
จะสิไปใส่ ฮะ
เดี๋ยวปรุงอีกจักหน่อยก็มันบ่ทันได้ นี่ วิธีเฮ็ดเนาะ
แบบดีแฟน
อ่ะ
ไผนาเท่าไหร่
ผักหอม สิงไข่
เออ
เนาะ
ไม่ได้เป็นแสนเนาะ
เอาถั่วดินมาเบิ่งถั่วดิน
ปัญหาหนังสือเป็นหรอบ่
เอาถั่วดินมา นี่
แม่ได้เกิดหมอบ่เคยเกิดหมอเลยบ่เลยจ้ะ
จองหุงเขานะหัวหน้าจองหุงเขามา
ใส่ถั่วดินเนาะนี่
หัวหน้าเอาจองหุงเขามาค่ะ
จะได้ยินเขาเรียกไหม
ไปทุกคน
ประมาณ ข้อยเดะก็ค่อย แต่ตามที่ประสบการณ์เฮ็ดมาเนาะ
อันนั้น
บ่เคย
บ่แม่
ก็บ่เกินสองนาทีกล้ามแต่ว่ามื้อนี้พยายามบ่กล้าม
จะได้กินบ่องุ่นล่ะองุ่นกินอยู่บ่
สอง
เออ
ใช่เมื่อเนี่ยหัวหน้า
อะไร
น้ำ
น้ำใส่
องุ่นกินอยู่บ่
น้ำก่อย น้ำปลาแหลก
ใส่ดูได้
ใช่
เออ น้ำใหญ่บ่
น้ำปลาไว้บ่หัวหน้า
มาลองกล่องเขายังบ่ทันเอาลงขายไปลงขายได้
เดี๋ยวสิ คนหนึ่ง
ฮะ
ซื่อๆนะ
คนหนึ่งคนหนึ่ง
ลองกล่องบ่ทันมีมีแต่ลำไยกับ
นี่เนาะวิธีเฮ็ดเนาะ
มีแต่ลำไยกับ
หนึ่งต่อสองเนาะสูตรสูตรสูตร
ลำไย โอ้มีแต่ลำไยกับ
หนึ่งต่อสอง
องุ่น ทางงวดนาจ้ะ
ว้าย
จังหน่อยแล้วแล้วแดงขึ้น
ใส่เลือดได้หลายมันจังแซ่บ
แดงลงเรื่อยๆอยู่
เอา น้ำปลาบ่ เบิดเลยนะเดี๋ยว
จะไปมันบาบ่มื้อนี้นะ
ใส่แล้วนะ ลองชิมเบิ่งหั่นคือยังใส่เบิดทุกอย่าง
เอาแม่
ก็ในสีมเลยนี่
จะไปบันบาบ่
นี่เดือดประมาณนี้
สังฆทานมันฝากไปกับไผ
เดี๋ยวจะจอดนี่ ลองเบิ่ง
ฮะ
หนึ่ง สอง
เอารถไปป่ะ
อืม
สาม
แซ่บแซ่บ อืม สมหน่อยนึง
สาม
นี่
สี่ ห้าโอ้โอ้ ทั้งเลยบางฟอง แม่
ข้ามใจขึ้นขนาดเนาะหอสามสิบเจ็ด
มา หนึ่ง สอง สาม
บาทบาทบาทเงินบาทเท่าไหร่แม่
หก
แสนเจ็ดสิบห้าพัน โอ้
นี่
มันขึ้นเนาะขึ้นทางเงินบาทขึ้นทางอันนั้นเนาะ
กามแล้วบ่มอนนานได้แล้วพี่น้องตัวนี้ได้แล้วเห็นบ่เป็นบุญเลย ได้แล้วนี่ กามแล้ว
ที่กี่ปีของฝั่ง
กามเดียวพี่น้องกามเดียว นี่จานหน่อยเฮ็ดก่อนหมู่เนาะอันอันนี้เป็นตัวทดสอบเนาะนี่กามเลย
มื้ออื่นหยุดงานที่มื้ออื่น
เห็นบ่
เออเขาอันนั้นปกติหยุดอาทิตย์เนี่ยแต่ว่าหยุดวันเสาร์นำเขาของโรงงานเขาหยุดวันเสาร์
ก็เป็นบุญ ได้แล้วตัว แล้วก็ตัวนี้เนาะ
เขาแน่นสต็อกแค่เขาขาดสต็อกอิหยังดอกว่าจักหยุดมื้อเดียวแล้ว
นี่
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เฮ้ยอันนี้
วันเสาร์
แม่ก็สิมาโหยหอมไว้
บ่หยุดแต่ หยุดวันเสาร์เฮ็ดวันอาทิตย์
อยู่วันเสาร์ก็ได้วันที่อยู่วันที่ก็ได้วันเสาร์ตัว
บ่เฮ้ย
พออยู่อยู่
เมียพออยู่อยู่ มันจะดีมีแห้งอยู่
โอ้ผักหอมมันบ่หน่อยแท้ปกติมันต้องใส่
อันนั้น
ก็
ผักหอมหลายๆ
ก็ยังมานี่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็ยังว่ามันมันหน่อยมัน
ฝากแล้ว
ใส่หลายๆใส่ซอยใส่อีกซอยใส่หลายๆดอก
หน่อย
เนาะ
บ่ฝากทางพุ่น
เอามาหัวหน้า เบิดแล้วว่าคนน่ะ
เขามีบัญชีทางพุ่นอยู่
ยังว่าทางได้ใส่ตบใส่หยังอีกซอยเบิดฮะ
เพิ่นซื้อมาเท่าไหร่บ่
จะหมายถึงแม่ย่าเด้อพ่อปู่
อืม อ๋อมันน้อยหัวหน้า
บ่แม่นจะหมายถึงแม่ย่าเด้อพ่อปู่
น่ะได้บอกกามได้พี่น้องเห็นบ่
จักหน่อยก็ได้กินข้าวเหมาเนาะ
เห็นบ่กามเลย กามได้เห็นบ่นี่ กามแล้ว เป็นตอนนะ อืม
บ่อยู่ตลาดนะจักหน่อยก็ฮอดยามข้าวเหมา
นี่ก็เป็นตอนนะ ตัวนี้ในกามแห้งเลยพี่น้องเห็นบ่ไปน้ำกันเบิดอ่ะ
อืมอยากเด้เฮ็ดกะทิพิเศษ
อ๋อ